ริมท่าแล้วเนี่ย เราจะต้องหลังกูนึงนะ
ขึ้นบันไดเหรอ
ได้ยินสายนะว่ายังคง จะไหว้ผ้าสอนแล้วกับเด่นแนวตัวนี้
เราบ่มีบนกับเขาเลยเราบ่มี
ได้เดินทางมาจากต่างจังหวัดเดินทางมาจากหลายพื้นที่ พี่น้องมาอาหารแม่ก็ได้หนักจะบอกเฮ้ยแม่ผูกข้อมือหรือยังเจ้าขอบคุณนะแม่เด้อเจ้า โชคดีมีชัยทั้งไปและกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับและไปทำบุญกินตัง ทำบุญกินตังขออนุโมทนานะครับจาก
กี่ครับ
ทางหุ่นส่วนจำกัด
96
ไหลโลกโยก โลกยัง เป็นคนนี้การจัดการ
บอกว่าที่สร้างแบบ
สุเทพดูสิ
ทางนะครับรวมทำบุญมา100 บาท
อุ้ย
นี่กระต่าย
จ้าอยู่นี่ ตัวนั้นไม่ได้กินแม่ไหนนะ